4 ราศีปังไม่ไหว ช่วงดวงย้ายงานมาแรง เกณฑ์รับทรัพย์ได้โชคก็ปัง เหตุด้านการเงินมีความโดดเด่น มีโชคลาภเข้ามาให้รอเปิดกระเป๋า รอรับทรัพย์ ส่วนการงานมีเกณฑ์ได้โยกย้าย ใครรอตำแหน่งใหม่ งานใหม่ บอกเลยว่าปัง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 4 ราศีปังไม่ไหว ช่วงดวงย้ายงานมาแรง เกณฑ์รับทรัพย์ได้โชคก็ปัง ได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ปัญหาที่มีจะเริ่มคลี่คลาย แต่คุณต้องนิ่งให้มากที่สุด การงานให้นิ่งที่สุด ใครจะรบราฆ่าฟัน อย่าไปยุ่ง ต้องเดินทางสายกลาง ช่วงปลายจะมีช่องทางออกสำหรับคุณ ได้รับโอกาส ได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ มีดวงในงานเสริม เพิ่มความก้าวหน้า เรียกว่าความคิดพุ่งกระฉูด การเงินเป็นเวลาของการเสี่ยง มีดวงจากการเสี่ยงลุ้นโชค ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน อยากเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น การงานมีดวงได้เปลี่ยนงาน ย้ายงาน แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตัวคุณต้องการ เพราะมีความรู้สึกเบื่อ อยากเปลี่ยนแปลง คุณมีดวงในการเริ่มต้นที่ดีขึ้น แต่คงต้องเสียเวลาในการเดินทางและการเรียนรู้เพิ่มเติม การเงินเริ่มมีโชคลาภบ้างแล้ว ถ้าหวังในเรื่องเงินก้อนจะมีโอกาสดีในช่วงปลาย จะมาจากการเดินทางไกล คนไกล มีโอกาสได้รับมรดก ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม การงานเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ ช่วงกลางเหมาะในการนำเสนอความคิดแปลกใหม่ แต่คุณต้องคุยกับผู้ใหญ่โดยตรง ห้ามผ่านใคร มีดวงจะถูกขโมยความดีความชอบ และถูกใส่ร้าย การเงินมีโชคลาภอิ่มหนำสำราญ มักโชคดีได้รับข้อมูลสำคัญสำคัญก่อนใคร หากกำลังเล่นหุ้นเสี่ยงลุ้นอยู่จะประสบความสำเร็จ ดวงการเงินมั่นคง ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงานช่วงต้นเจอมรสุม พยายามแก้ไขเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำได้ ลองใจเย็นและให้เวลาเป็นเครื่องช่วยจะพบทางออกที่ดี ช่วงปลายมีดวงย้ายงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ดีขึ้น หากใครกำลังเบื่อสิ่งที่ทำอยู่ ก็นับว่าเป็นข่าวดี การเงินยิ่งอยากได้อยากมี ยิ่งผิดหวัง ช่วงนี้ต้องรู้จักเก็บออมไว้บ้าง ช่วงปลายพอมีลาภจากคนไกล และลาภจากการเสน่หา หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ